เมื่อวานตลาดก็ ไม่ค่อยแบบบวกเท่าไหร่นะวันนี้ก็เลยเลือกแบบ
อืม
play safe นิดนึงแต่ว่า
ค่ะ
play safe ของเราเนี่ยก็ เรียกว่าก็ได้อานิสงส์จากเรื่องของการเติบโตของภาคการท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็การบริโภคในประเทศนะวันนี้เลือก BDMS มาย้ำอีกทีนึงนะฟื้นตัวได้ดีนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนตลาดลงแรงๆ BDMS เนี่ยลงน้อยมาก
อืม
แล้วก็ในช่วงวันสองวันล่าสุดเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับแน่นอนว่าก็มาจากโมเมนตัมกำไร คิว หนึ่ง
ค่ะ
ที่น่าจะยังเห็นการเติบโต Q on Q เพราะว่าผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยที่เป็น fly in หรือบินเข้ามารักษาเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ คิว หนึ่ง เนี่ยตอนนี้รายได้ก็โตไปประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจจะแบบทำไมมันน้อยจังอะคนอื่นเห็นบริษัทอื่นตั้งเป้ากันโต
น้อยอะ <chuckles>
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ BDMS เนี่ย รายได้เขาเนี่ยปีนึงเป็น ผมว่าน่าจะเป็นเป็นแสนล้านนะ
คือฐานเขาสูงเนาะ
เออประมาณแสนล้านอะ
ค่ะ
เพราะว่ากำไรเขาปีละหมื่นไงแล้วก็ net margin สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
อืม
แสนล้านเนี่ยเขาโตได้สองเท่าของ จี ดี พี นี่ก็ดีแล้วนะ
ค่ะ
ปกติเขาจะโตได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่าของ จี ดี พี ก็ หกเปอร์เซ็นต์ quarter to date ดีแล้วก็ทั้งปีผู้บริหารมองโต หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเอ่อ คิว หนึ่ง มันก็มาทรงประมาณนี้ก็โอเคนะครับแล้วก็เรื่องของซาอุที่เราฟื้นสัมพันธ์กันไปเนี่ยบินเข้ามาไทยเยอะมากนะ
ค่ะ อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นแรงหนุนสำหรับโรงพยาบาลในไทยโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่รับต่างชาติเยอะๆอย่าง บี เอช แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพที่ศูนย์วิจัย
ค่ะ
นะครับจีนก็จะเข้ามาหนุนอีกนะจะเข้ามาเยอะตั้งแต่เนี่ยกุมภามีนาเป็นต้นไป ส่วนภาพทั้งปีเราคาดกำไรปีนี้โตเจ็ดหลายคนจะคิดว่าก็โตไม่ได้เยอะก็เป็นเพราะว่าฐานปีที่แล้วอ่ะมันมันไม่ต่ำนะฐานปีที่แล้วคือมีโควิดอยู่นะ
ค่ะ ใช่ ยังโตได้เลยอะ
เออยังมีรายได้ที่เกี่ยวข้องกับโควิดปีนี้เนี่ยมันไม่ควรจะมีแล้วแต่กำไรก็ยังโตได้แล้วก็ถ้า
ค่ะ
EBITDA margin ทำได้ดีกว่าคาดเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็น upside กับประมาณการกำไรแล้วก็ราคาเป้าหมายด้วยนะครับแล้วก็ตลาดต่างประเทศที่ผันผวนนะครับในประเทศที่ดูดีแล้วก็ BDMS เนี่ยอย่างที่เราเคยบอกคือเป็น defensive บวก growth ในตัวเดียวกันนะเราคิดว่าน่าจะยังแข็งแรงนะครับวันนี้เลือก
ค่ะ อืม
BDMS มาเป็นหุ้นเด่นนะครับราคาเป้าหมาย สามสิบสี่บาทห้าสิบ นะครับ